พื้นโกดังโรงงานรับน้ำหนัก 1 ตันต่อตารางเมตร เป็นแบบเข็มตอกปูพรม ผมทำอย่างไรมาดูกันครับ
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับแฮปปี้มีบ้านนะวันนี้ผมพาเพื่อนมาดูว่าเราทำพื้น นะคอนกรีต 1 ตันต่อตารางเมตร โดยใช้เข็มตอกปูพรมเนี่ยทำกันอย่างไรนะครับ ตรงกับตามแบบ drawing ที่วิศวกรเขียนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับใครสนใจสร้างโกดังโรงงานโทรมาได้เลยครับหรือแฮปปี้บ้าน 0817052132 ทำที่ละเอียดตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมไปครับไปรับชมกันดีกว่า
ก่อนอื่นก็ต้องมาดูแบบที่ใช้ในการทำกันก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากวิศวกรออกแบบเราต้องทำตาม เริ่มของตัวฐานรากเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกคือส่วนที่เป็นโครงสร้างเสาเข็มและ footing ตอม่อที่รับตำแหน่งเสา ส่วนที่ 2 คือเป็นพื้นตรงกลางที่รับ 1 ตันต่อตารางเมตร เราออกแบบแยกจอยกัน ต่อไปเราจะมาลงรายละเอียดจุดโครงสร้างรับเสา จุดที่เป็นคานคอดิน แล้วก็จุดที่เป็นพื้นตรงกลางที่รับน้ำหนัก 1 ตันต่อตารางเมตรกันนะครับ ตัวจุดรับเสาเนี่ยหลักๆ ก็จะต้องมีเข็ม I22 รับน้ำหนัก 20 ตันพาย 1 เสาต่อ 1 ต้นนะครับ แล้วก็จะเป็น ชุดของ footing ที่มีขนาดหลังจากเทคอนกรีตอยู่ที่ความลึก 50 เซน ความกว้างความยาวอยู่ที่ 60 เซน แล้วก็มีเหล็ก 5 EB16 นะครับ ในส่วนของตอม่อก็จะเป็นตอม่อขนาดอยู่ที่ 25คูณ35 เซน เป็นเหล็ก DB16 อีก 6 เส้น ในส่วนของคานคอดินส่วนสำคัญหลักๆ ก็คือในแต่ละแนวเนี่ยส่วนใหญ่สเปคมันจะอาจจะไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดความกว้างความลึก หรือเป็นเรื่องของชนิดของเหล็ก หรือเป็นเรื่องของปริมาณของเหล็ก อย่างเช่นหลังเนี้ยจะแบ่งออกเป็น 2 แนวคือ GB1 กับ GB2 GB1 เนี่ยจะมีความกว้าง 20 เซน ความลึก 50 เซน ใช้เหล็ก DB12 นะครับอยู่ทั้งหมด 4 เส้นหลักแล้วก็จะมีเหล็กเสริมอีก 2 เส้น อย่างถ้าเป็น GB2 เนี่ยจะเป็นเหล็ก DB16 ความกว้าง 20 ความลึก 50 เท่ากันนะ แต่ว่าเป็นเหล็ก DB16 แล้วก็เป็นตัวหลัก 4 เส้น แล้วก็เป็นเหล็กเสริมอีก 2 เส้น ในการดูคานก็จะดูประมาณนี้ เราต้องดูเหล็กก่อนที่จะเทคอนกรีต แต่ดูขนาดเนี่ยหลังจากเทคอนกรีตแล้ว ส่วนสุดท้ายส่วนของงานพื้นตรงกลางที่หลังนี้ออกแบบรับหนัก 1 ตันต่อตารางเมตร เราออกแบบให้มีเข็มตอก I22 20 ตันพายนะครับ ทุกๆระยะ 3.5คูณ3.4 ก็คือมันจะตอกปูพรมเป็น grid line ตามแบบเลย ความห่างของเข็มอยู่ที่ 3.5 กับ 3.4 เมตร หลังจากนั้นก็จะมี drop footing เล็กๆนะครับ 4 DB12 อยู่ที่ขนาดประมาณ 40 เซนหลังจากที่เทคอนกรีต แล้วก็จะมีเหล็กพื้นที่เป็นเหล็ก Y mate 6 มิล at 22 ชั้น ส่วนเหล็กด้านบนหัว drop footing จะเป็นเหล็ก RB9 สานกันที่ระยะห่างอยู่ที่ประมาณ 10 เซน ขนาดอยู่ที่ประมาณ 1.6 เมตร แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่ตรวจก็คือเรื่องของความหนาของคอนกรีตนะครับ ก็หลังนี้ตั้งไว้ที่ 15 เซน 240 KSC เราก็จะมีงานรองพลาสติกก่อนเทคอนกรีตด้วยนะครับแล้วก็จะมีการแยกจอยกันระหว่างคานคอดินกับพื้นเพื่อให้เกิดการทรุดตัวแยกกันชัดเจนไปเลย ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแบบเบื้องต้นสำหรับงานพื้น1ตันต่อตารางเมตรแต่ว่าเพื่อนๆก็ดูในแบบของตัวเองนะครับว่าวิศวกรตัวเองออกแบบมาอย่างไรแต่ละหลังอาจจะไม่เหมือนกันไปครับไปดูของจริงกัน นี่คือตัวงานฐานรากที่เราเท footing ตอม่อคานคอดินเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมตรวจไปคลิปก่อนหน้าแล้ววันนี้พามาตรวจเหล็กงานพื้นนะครับแล้วก็เข็มงานพื้นก่อนที่เราจะเทคอนกรีตเพื่อรับน้ำหนัก1ตันต่อตารางเมตรพามาดูว่าเราทำอย่างไรจุดนี้คือจุดที่เรารับโครงสร้างเสาที่ผมชี้อยู่นะครับนี่คือที่มันมีเข็มมี footing มีตอม่อแล้วก็มีคานคอดินวิ่งรอบ แล้วก็จะมีการรองโฟมเพื่อทำการแยกจอยกันอย่างชัดเจน ยังไงเพื่อนๆลองดูเป็นไอเดียนะครับมีจุดไหนที่ดีก็เอาเป็นตัวอย่างจุดไหนที่รู้สึกว่าต้องปรับปรุงไหนลองทักมาได้นะครับแต่ผมลองตรวจแล้วทุกอย่างอยู่ในมาตรฐานวิศวกรรมทั้งหมด ตรงที่เราชี้เนี่ยคือจุด ที่เป็นเข็มพื้นและมี drop footing ระยะในแบบนะครับจากขอบคานมาจนถึงตำแหน่งของเข็มต้นแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1เมตร20 เซน นะครับอันนี้คือจะเป็นจุดแรกของการตอกเข็มพื้นเราไม่สามารถไปตอกชิดเกินหรือห่างเกินได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวพื้นจะแคลก ส่วนเข็มต้นต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นความห่างตามแบบเลยอย่างของหลังเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 3.5 กับ 3.4 เมตรเดี๋ยวผมวัดให้ดูคร่าวๆนะไปเห็นซึ่งจริงเวลาตอกเนี่ยมันจะต้องใช้การวางผังที่ถูกต้อง อย่างหลังเนี้ยเฉลี่ยบางจุด 3.2 โดยประมาณนะครับผม แสดงว่าในแบบอาจจะมีคาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับตอนที่เราตอก ตัวเหล็กตัวการทำนะครับ ก็พยายามล้อตามแบบให้มากที่สุด มาดูฝั่งนี้ครับจากขอบ นี่ประมาณเมตร20 จุดที่จะพาดูต่อนะครับนี่ก็คือจุดเหล็ก drop footing เล็กนะครับ1 2 3 4ที่ผมบอกว่าเป็น4ฝานกันนะครับเป็น drop footing เล็กแล้วก็ความกว้างความยาวของมันอยู่ที่ประมาณ40เซน เรามี drop footing เล็กเรามีตัว wire mesh 2ชั้นที่เป็น wire mesh 6มิล at 20 แล้วก็มีตัว เหล็ก RB9 นะครับสานอยู่ที่10เซนขนาดอยู่ที่ประมาณเมตร80เมตร60นะครับ top อยู่บน ตัวชุดหัว drop footing ชุดนี้ เดี๋ยวลองวัดขนาดกันนะครับ ผมรู้สึกจะทำเกินเผื่อเอาไว้ เดี๋ยวประมาณ เด็กตัดไว้ประมาณ2เมตรนะครับผมในแบบจริงมันแค่เมตร60นี่ก็ทำเผื่อแถมไปให้ลูกค้านิดหน่อยนะครับ ระยะห่างมันก็ประมาณ10เซนนะครับ เนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยไปทุกๆช่องเลยครับ มันก็จะเป็นพื้นคอนกรีตที่อยู่บนเข็ม อันนี้ก็จะมีเหล็กไวเมดครับนี่ครับ6มิล พวกนี้เป็นสนิมผิวนะครับไม่มีประเด็นอะไรนะในการทำพื้น ตรงนี้จะเป็น guideline สำหรับ การเทคอนกรีตให้ได้ระดับนะครับ ก็คือเราตั้งยิงกล้องไว้ที่อยู่ที่15เซนเวลาเราปาดเนี่ยพื้นคอนกรีตจะอยู่ที่ประมาณ15เซนแล้วก็เท่ากันใกล้เคียงกันทั้งผืนเลยนะเพราะเราใช้ ยิงกล้องเนี่ยเข้ากับตัว ฉากทั้งหมดแล้วว่าอยู่ระดับเดียวกันแล้วก็ จัดไว้ที่ความสูง15เซนจากพื้น นะครับ บางจุดก็อาจจะเยอะหน่อยนะเพราะว่าเราเซตเอาไว้แล้วเนี่ย มันต้องไม่ต่ำกว่า15เซนนะแต่บางจุดอ่ะดินมันยุบไปบ้างก็จะเยอะเกิน15เซนก็ถือว่าเป็นการให้ลูกค้าไปนะครับแต่เราก็จะพยายาม control ให้อยู่ประมาณ15เซนโดยประมาณ เดี๋ยวพอเทเสร็จเรียบร้อยพื้นคอนกรีตก็จะอยู่บนเข็มที่เราออกแบบทั้งหมดเพื่อรับน้ำหนัก1ตันต่อตารางเมตร ส่วนตัวเหล็กฉาก หลังจากเทเนี่ยเราก็แกะออกนะครับไม่ได้แถมไปนะนี้แกะไปใช้งานใหม่ได้ นี่คือการตรวจสอบเบื้องต้นในการเทพื้นคอนกรีตบนเข็มหนัก1ตันรับน้ำหนัก1ตันต่อตารางเมตรนะครับยังไงถ้าเพื่อนชอบคลิปลักษณะนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนถ้าใครมีคำถามข้อติชมสงสัย ในเรื่องใดก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ลองดูแล้วก็ตอบคำถาม ให้กับทุกท่านเลย นะครับก็ เราจะทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกๆหลังดังนั้น เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าถ้าสร้างโกดังโรงงานกับผมเนี่ย ทุกท่านจะได้งานที่ตรงตามแบบมาตรฐานที่เราคุยกันเอาไว้ที่เรากำหนดกันเอาไว้ นะครับ เพื่อนๆจะได้งานที่มีมาตรฐานวิศวกรรมรองรับชัดเจน นะแล้วก็จะได้ความมั่นใจเพราะผมทำแบบนี้ผมจะถ่ายแล้วก็ส่งวิดีโอ ให้กับทุกท่านที่เป็นลูกค้าผมเนี่ยดูทุกขั้นตอนก่อนที่จะเทคอนกรีตก่อนที่จะทำอะไรก็ตามที่มันมองไม่เห็นเนี่ย ผมจะถ่ายแล้วก็ส่งให้ดูทุกครั้ง อันนี้นิดนึงนะครับไอ้เหล็กไวเมดที่วิ่งเข้ามาชนตรงจอยที่เป็นโฟมเนี่ยอันนี้เราไม่ได้เอามาเชื่อมต่อนะครับก็คือปล่อยแยกอิสระตามแบบเลยซึ่งเป็นแยก กันแยกจอย แต่ก็แน่นอนครับการทำลักษณะนี้มันแข็งแรงได้มาตรฐานวิศวกรรมแต่มันก็แลกมาด้วยต้นทุน budget ที่สูงแต่มันก็สมเหตุสมผลกับงานที่เราได้รับนะครับ
เป็นไงบ้างครับนี่คือวิธีการทำของเรานะครับ ตามแบบวิศวกรรมที่ออกแบบกันมานะยังไงเพื่อนคนไหนมีไอเดียหรือคำแนะนำอะไรก็ลองทักมาที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานกับผมนะโทรมาได้เลยครับหรือแฮปปี้บ้าน 0817052132ทำที่และแอดแฮปปี้บ้านตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ